นี่
ถ่ายไม่เท่าไหร่
ท่านผอจะถ่ายก็ได้ครับนี่เราถ่ายวิดีโอทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมยังลูกพร้อมยังทีมงานคุณภาพเราจะทำสัญลักษณ์เดี๋ยวเชิญเชิญพอท่านคุณครูครับ ผมไม่ต้องเกรงใจครับ
หัวครูก็เกินค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับครับพร้อมยังพร้อมยังครับ
ทำงานกลางแดดอะจะกลัวอะไร
เอ
ทำงานกลางแดดอะกลัวอะไร
ครับครับครับเอาเลยครับคุณครูตามสะดวกเลยครับตอนนี้ถ่ายวิดีโอไว้ครับ โอเคครับถ่ายไหลอยู่ มีใครอยากจะถ่ายกล้องไหมครับใครชอบถ่ายกล้อง
นี่ก็ว้าวุ่นเลยฮะ
มีกล้องกล้องนี้เขาคงมีเหรอ
อยาก เขาพกมา
อุ้ย ของชอบเลย
อุ้ยครูคะ
เอาไปเลย
คะหนูอยากถ่ายอ่ะ
ยกให้
เขาเลยไม่
เดี๋ยวจะถ่ายตัวเอง
วันนี้ยกให้
เขาจะ
ทำงานดีๆแล้ว
วันนี้ยกให้ครับเฉพาะวันนี้ครับแล้วพรุ่งพรุ่งนี้คืน
ถ่าย ได้เลยค่ะ
เย
อ่ามองกล้องนะคะ
้ เดี๋ยวไปถ่ายไหมลูกอยากถ่ายกันเดี๋ยวรอรอทางผอมาที่ไปถ่าย ครับแต่ดูนี้ไม่ได้นะครับเพราะตัวนี้นักเรียนทำเสียไปแล้วต้องดูฝั่งนี้ก่อน ยังไม่ได้ไปซ่อม ครับครับช่วงนี้เราเป็นช่วงที่เราจะสร้างภาพกันนะครับ
พูดให้ตรงไหน
ยังครับยังไม่หมดครับไปเลยครับไปลองฝึกงานครับไปครับ
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ใช่ไหมใช่ค่ะ
อยากถ่ายมั่งอะนุ่นทำไมเป็นคนแบบนี้อะ
แน่นอน
ต่อยกันไหม
ขอขออย่างเดียวอย่าไปเตะไอ้กล้องไอ้นั่นครูล้มนะครับ
หนึ่งสองสาม เขามันติดตรงเนี้ย เขาขยับมาหน่อยไหม
อ๋อ ครับครับได้ครับต้องเชื่อมันครับ มันสั่งได้หมดอะครับ
หนึ่งสองสาม
กดไลค์หน่อยค่ะ
นี่
โอเคค่ะ
โอเคครับ
กูไม่มีคุณภาพตรงไหนเนี่ยน้อง
แล้วแต่เรา ดูแลให้เดินไปนะคะ
กดแล้วค่ะ
ไปที่หนูเลยนะคะ
ผสมทินเนอร์ก่อน
ทำงานกลางแดดอะจะกลัวอะไร
ค่ะ
เอา
โอ้กลัวแดด
กลัวอะไรเขาน่ะ
เย่เย่สวัสดีครับวันนี้มาจิตอาสากันที่โรงเรียนบ้านน้ำยางนะครับ
เอาสีเขียว
มาทาสี
อะไร
สนามเด็กเล่นครับนี่ไม้กระสันไม่ต้องสั่นครับ
คะหนูใช้แปรงใหม่ได้ไหม
วางไว้ที่
งานผสมไม่ก็
ที่เลยครับของเล่นนักเรียน
ต้อง
เย่
ต้องผสมทินเนอร์เปล่า
คะครูระวังมันตกนะ
ผสมต้องต้อง
ไม่ชวนเอิญมาด้วย
โอเคนะครับตอนนี้เริ่มเริ่มผสมสีแล้วนะครับ
ไม่ชวนอ้อยมาด้วย
บางส่วน บางส่วนเริ่ม
หิวมาก
เริ่มขัดนะครับคุณครูเริ่มขัดแล้วนะครับนี่คุณครู
เดี๋ยวเข้าไปกินนู่นทีเดียวก็ได้มั้ง
คุณครูน้ำยางนะครับ
มีใครอยากกินน้ำไหม
ส่วนนู้นส่วนนู้นกำลังซ่อมอยู่นะครับทีมซ่อม
มีใครอยากกินน้ำไหม
ส่วนนู้นที่เดินไปนู้นกำลังไปทำอาหารนะครับ
ไม่เป็นไรฮิว
ครับ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากลูกหลานที่ท่าน
ทำอาหาร โอเคครับ
กรุณาติด
ถ้าเลิกถ้าเลิกถ่ายก็กดตัวนี้
น้ำ
อันนี้คือสีอะไรน้ำตาลเหรอ
พยายามแผนจะ
ยกมา
น้องมองหน้าน้องมองหน้ามาแบบ มึงหาเรื่องกูเหรอ
เอ้ย ยังไม่ไม่น้องอะหาเรื่อง
มึงแหละคนตีนอ่ะ
เอ้าคุณทำเลย
มันแค่ทำอะไรก็ผิด
ใช่
อีกสักพักกูยกสี่เทนะ
รองเท้ามึงซื้อมากี่บาทอ่ะ
อ่ะ
ยกสี่เทด้วยเหมือนกัน
ร้อยเก้าเก้า
กระโปรงสัตว์
ตลาดนัดงานวัดนี่หว่า
เฮ้ย พูดอย่างนี้ได้ไงวะ สั่งมาจาก Shopee นะ
งาน
เฮ้ยแอปส้มว่ะเท่เดี๋ยวกูซื้อโทรศัพท์ในแอปส้มเหมือนกัน
ยิ้มหน่อย
iPhone iPhone สิบเอ็ดนะกูซื้อมาจากแอปส้ม ราคาพันห้าร้อย
ไอ้พวก อืม
หันหัน
ของจีนไง
ของพี่จีนไงเปิดมานี่เป็น
จีนเก๊
จริงจริงจริงไอโฟนสิบห้าคุณไม่อยากซื้อหรอกคุณจะซื้อไอโฟนสิบสาม
แบบว่า Android
เขาสิบห้าเขาบอกว่ามันไม่ค่อยดีอ่ะเขาแบบมันค้างๆติดดับ
เนี่ย ดีของครูดีถ้าตัวที่มีปัญหาจะเป็นสิบห้า Pro Max
ๆก็ใช่เขาแบบพอออกมา
เออเฮ้ยฉลาดนี่ว่าไลท์
รู้สึกโง่เลย
รู้สึกคุณโง่เป็นถนัดใจเลยอะ สาวๆจะเริ่มทากันเลยโซโล่เลยนะครับ ทาได้เลย
ไม่ค่ะเราครูขัดให้
ก่อนมันไม่อะไร
ก็
เออที่หงายหลังเลย
ครับ
เฮ้ยทำไมมันเล็กจังวะ
ใช่ได้
จะเอาแบบทีเดียวทั้งสองที่เลยอ่ะ
ตัวไหนฮะ
ไม่หมายถึงว่า
มันไม่ตะมุตะมิอย่างเงี้ย
ก็อันนู้นงานง่ายครับทาไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปเก็บหญ้าที่หลัง ก็ ถ้ารอตัวนี้มันจะนานเพราะต้องต้องเคลียร์ตัวนี้
ไปตรงนู้นกันเลยไหม
ใช่เก็บทาตัวนู้นเสร็จปุ๊บเราจะได้
ไปเลยไหมคะ
มันเสร็จเร็วไงลูกเราจะไปโซโล่ตัวนี้จะได้ตัวไหน
เราไปหาใบไม้จากไหน
นี่ไงช่างอเนกประสงค์ของเรา
ครับ
อืม
เหล็กแล้วก็มาผสมสีช่างอเนกประสงค์
ขาดแล้ว
น้ำอยู่ตรงนี้นะใครหิวน้ำมาบริการตัวเองได้เลยนะคะ
ขาดแล้วเราอยู่
ครับผม
มีน้ำอัดลม
เพื่อนสนิทบ้าง
ขอค่ะเดี๋ยวไปหิวข้าวแล้วค่ะ
ต้องขัดงานที่ตัดสิน ตัดไม่เอาเลย
ไม่ได้แต่ชุดข้ามนะก็วิดีโอ
ตัดติดหลัง แต่คอมันห่วงเข้ากัน เอ้าขาด
test หนึ่งสองสามโอ้โหถ่ายไม่ติด test ใหม่ โอเคค่ะ
เขาห้องไหน
แล้วแต่เองอ่ะ
ครับ
ห้องสุดท้ายเลย
อ่าได้ข่าวมาจะทำเป็นแบบสายรุ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
โอเคเลยค่ะจัดไปเลยค่ะขอบคุณนะคะเอาครับเริ่มเริ่มงานศิลปะเริ่มออกแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกงานอะไรว่างานเมนเบนอะไรวะเดี๋ยว บี บี แอล เนาะ Brain Brain Based Learning ทำ
งาน
ทำเพื่อให้น้องๆเขาได้เกิดความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ได้ออกกำลังกายเนาะ ครับแต่แน่ๆพี่ๆได้ออกกำลังได้ได้สร้างสรรค์แล้วครับ
ยา พี่ๆก็ได้ตากแดดค่ะ
ใช่พี่ๆได้ตากแดดด้วยได้สร้างสรรค์
พี่ๆได้วิตามินซีเต็ม
อืม
อร่อยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ๆแดดอีหลี
แซบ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 โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ใช้เวลาดีสุด
ครับ มาดูผลงานของสาวๆนะครับ เริ่มออกสีรุ้งครับ
ค่ะหนูชายแท้เตะบอล
หนูชายแท้ค่ะ
ชายเกย์
ฮะ
ค่ะหนูเป็นแมนเตะบอลหนูไม่ใช่หญิง
อ่าได้ค่ะก็มาดูสาวดูฝีมือของเด็กๆนะคะ ไม่ใช่เด็กอีกค่ะ เฮ้ย ลืมลืมลืม
สาวสาว power puff ดูค่ะ
ใช่ครับอันนี้สีแดงมาแล้วครับ
เขาเป็นตัวสีเขียวนะงั้นอะ
เขาเป็นสี
มาแล้วครับสีแดง
เอ้ยพอดีเลย
สีฟ้า
หนูหนูสามสาว
ครับ
Power Puff Girl ค่ะ
ได้ค่ะ
<laughs>
แล้วไม่มีใครหลงทางเลยเหรอครับเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ตายแล้วเนาะ
เขาจะเขาส่วนมากมีแต่คนบ้านไกลๆพอแต่นี้อะค่ะ
เลยค่ะอืมครับผม
เขาพูดแต่ว่าผู้ชายก็บ้านใกล้ก็มีแต่มันขี้เกียจกัน
ใช่ใช่ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้พามาดูผลงานนะครับ นี่ อันนี้ท่านผอ.นิพาพรหนูพาผอ.โรงเรียนบ้านน้ำยาง ครับ ลงมือ ทำเองเลยเพื่อเด็กๆนักเรียนนะครับ นี่เหนื่อยไหมครับท่านผอ.ครับ
อ่าเหนื่อยแต่สนุกค่ะ มีความสุข
โอ้ยครับ ขอบคุณครับ ก็ยังเหลือบอกบุญ ไอ้อันนั้นอันนั้นอาคารเด็กเล็กใช่ไหมครับ ท่านผอ.
ใช่ค่ะ อาคารอนุบาลค่ะ
อาคารอนุบาล ใครมีจิตศรัทธานะครับ จะมาช่วยก็ได้นะครับ ติดต่อที่โรงเรียนบ้านน้ำยาง
อ่าติดตาม เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านน้ำยางได้นะคะ
อ๋อ เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านน้ำยาง
ค่ะ
ครับ ขอบคุณพ่อครับ เพราะว่าสื่อนี้อาจจะอาจต้องมีคนใจดีครับ ไม่แน่ครับ เอฟ ซี ของพายบัวบานน่ารักแม่แม่น่ารัก
ขอบขอบคุณสะพานบุญนี้นะคะ
ครับ ขอบคุณพวกเราด้วยครับที่ให้เรามาเป็นสะพานบุญครับตอนนี้มาดูเด็กนักเรียนบ้างครับ นี่สองหนุ่มสองหนุ่ม สัมภาษณ์ลูกร้อนไหมครับ
อะไรครับ
ร้อนไหมลูก
นิดหน่อย
นิดหน่อยอ๋อ แล้ว หนุ่มเสื้อแดงครับ จะให้ครูเรียกอะไรดีนะคุณฟิล์ม
ช็อตนี้ก็ไม่ไหวบอกไว้ฮะ
โอเคครับอุ้ย
หนุ่มเสื้อแดงว่างั้นล่ะ
ครับครับครับ ครับ แล้วสาวคนนี้ล่ะครับเอ้ยแล้วหนุ่มหล่อคนนี้ล่ะครับ
ชิวๆครับผม
ชิวๆครับผมโอเคครับครูเอาเปรียบเขามาคุณไปทำบ้างแล้วครับ ขออนุญาตปิดก่อนนะครับเดี๋ยวไปทำงานกับเขาก่อนครับ ครับ ให้ดูครับบรรยากาศโรแมนติกครับโอ้โห วันนี้เป้าหมายเราครับจะทาสีทำให้สวยงามให้เด็กๆวันจันทร์มาโรงเรียนแล้วเกิดความว้าวครับ หนึ่งสองสามโอเคสวยงาม
หนึ่งสองแซะ
ถ่ายไหมแล้วนะ ดูดิค่ะเขาลุมเขาลุมด่าหนูกัน
ครับ บ่ายแล้ว ยังไม่เสร็จ
ใจเย็น
แต่เราก็จะทำให้เสร็จ นุ่นคะ
คะ
เมื่อกี้นุ่นโมโหใครคะ
นี่
อ๋อโมโหน้องฆ่ามันทิ้ง <laughs> ดูความสวยงามของเรานะครับ
พูดอย่างนี้ผมขอโทษอย่างนี้แหละ
โอ้ย
ไม่พูดอย่างนี้ผมขอโทษ
ตอนนี้เห็นแดดแล้วอยากร้องเพลงแดดร้อนร้อน เมื่อทินนกรกำลังจะลาไปเอ้ย ร้อนดีจริงครับ จิตศรัทธาล้วนๆครับ ไปดูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มนู้นครับเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ กลุ่มนู้นกำลังเล่นกับยางรถยนต์ เป็นไงคะเด็กยางรถยนต์คะ
โอ้ยสนุกมากเลยค่ะ
<laughs> อ๋อสามารถหลอกคนที่มาด้วยให้ทำแทนได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ครับครับดีมากลูกจิตอาสาครับสวยงามเฮ้ยสวยจริงครับ ตอนนี้เรากำลังจิตอาสาอยู่ที่โรงเรียนบ้านน้ำยาง ตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับ
ติดต่องานได้ที่ Facebook สิริฤทัยสิงหารักษ์ S I S I I R U T H A นะคะ
อ๋อ <laughs> มีการบอกแล้วครับเขาบอกไปแล้วนะครับติดต่องานก็ได้ <laughs> cover dance งานอะไรบ้างครับงานทาสี
อุ้ยรับหมดค่ะ
รับหมดงาน cover dance งานลำ
รับหมดค่ะ
ลำแก้บน
รับหมดค่ะ
รับหมดทุกอย่างโอเคครับครับ นักเรียนเขาจิตอาสาครับ โอเคนะครับ ถึงมีคนน้อยแต่ยังมีคนทำนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปช่วยนักเรียนต่อครับเดี๋ยวนักเรียนจะบอกคุณครูคุณครูเอาแต่ถ่ายคลิปคุณครูแอบถ่ายคลิป นี่ครับวันนี้เราต้องทำให้เสร็จ โอกาสหน้าของเราครับ จะมา <laughs> จะมาทาสี
พี่กำลังจะเดินไป
เขาเรียกอะไรเนาะเฮ้ยอันนี้เขาเรียกอะไรลูกเขาเรียกไอ เด็กเล็กเหรอศูนย์เด็กเล็ก
ค่ะ
ฮะศูนย์เด็กเล็กเดี๋ยว รอบหน้าครับ เราต้องไปหา ไปเล่นดนตรีเปิดหมวก <laughs> หาตังค์ หาตังค์มาพัฒนา จิตอาสาครับ ใครสนใจใช้บริการของเราได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำงานต่อครับ อ่าครับความก้าวหน้าครับ ความก้าวหน้าในการทำงานของเรา นี่ ตัวนี้คุณบีกำลังทำอยู่
ค่ะ
ครับ ตัวนี้เสร็จแล้วฝีมือใครเนี่ย ฝีมือนักเรียนโอ้ยสวย อุ้ยถ่ายภาพขึ้น อันนี้ของสาวน้อยจากทัพพิวันจิตอาสามาช่วย
สาวน้อยว่างั้นอะ
ฮะ
หน้าอย่างเกย์
เลย บนรอบหนึ่งบนรอบหนึ่งนี่ อุ้ยสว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 ย ทาสีกันสวยครับใช้ได้ใช้ได้ โอเคโอเค ใกล้ความจริงแล้วครับใกล้ความจริงแล้ว ไม่ต้องถามว่าแดดร้อนไหมให้ดูคนทาสีละกัน อันนี้อันนี้เริ่มยังไม่เสร็จนะครับ ก็เหลือว่าอันนี้ยังไม่เสร็จอันนู้นเริ่มจะเสร็จ อันนี้กำลังขมักเขม้นอยู่ ร้อนไหมปิม
ร้อนสุด
ร้อนสุดๆ <laughs> ส่วนทีมนั้นกำลังสั่งขนม ครับ ครับทีมนู้นกำลังสั่ง
สั่งด้วยสั่งด้วย
สั่งขนม กำลังสั่งของกิน
สั่งด้วย
โอเคครับรายงานความก้าวหน้าเท่านี้ก่อนเดี๋ยวทำกลับมาทำกันต่อ กลับมาดูผลงานพวกเราต่อ ทำงานความร้อน ยังทำกันอยู่ครับ เจ็ดหนึ่งสองสาม โอเคครับ ภาพสุดท้ายของเราแล้ว ตอนนี้เรามีคนมาช่วยแล้ว ท่านผอนิพาพรทำเองเลย
กลับจากงานสีดำในหมู่บ้าน
ใช่ครับ กลับจากไปงานประชาสัมพันธ์ไปงานร่วมฌาปนกิจศพ
ฌาปนกิจ
คุณยายอายุหนึ่งร้อยหนึ่งปี กลับมาช่วยคุณครู คุณครูน้ำยางกำลังทำเองเลย ที่ถอดเสื้อนี่นักเรียนนะครับ ไม่ใช่คุณครูคุณครูเรียบร้อยครับ นักเรียนแต่งตัวไม่เรียบร้อย ครับ ครับ งาน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เกือบเสร็จแล้ว ก็จะขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้นะครับ ต้องขอบคุณท่านผอนะครับ ที่ให้พวกเรา มีโอกาสมากระทำมาทำนะเขาเรียกมาทำกิจกรรมจิตอาสา ถ้าไม่ดีก็ต้องโทษนักเรียนทำนะครับ ถ้าทำดีต้องบอกครูโอรสครับเย่ แต่ดีที่สุดเป็นท่านผอนิพาพรทำ
ต้องขอขอบคุณ
ลองมาลองมาแถวนี้ครับนี่
ขอบคุณครูโอรสและก็นักเรียนด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ เราปิดคลิปตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามสวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณคุณครูทุกคนนะครับ โอกาสหน้าเราจะมาทำกิจกรรมกันใหม่ สวัสดีครับ